ภาวะแทรกซ้อนที่พวกนี้ที่เกิดขึ้นก็เช่นเดียวกันคือภาวะ มะเร็งตับแล้วก็ภาวะตับแข็ง จริงๆทุก process มันต้องมีไขมันเกาะตับ ตับแข็งกลายเป็นมะเร็งตับมีก้อน ทุกตับแข็งจะมีโอกาส turn เป็นมะเร็งตับได้สูง แต่ว่าพวกไขมันเกาะตับเนี่ยจะมีไขมันเกาะตับมีก้อนเลยก็ได้ ก้อนนี้กลายเป็นมะเร็งก็ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้พบได้บ่อยขึ้นและง่ายขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นใครเอ่ยที่ชอบกินอาหาร เยอะๆ ออกกำลังกายน้อยๆ หรือว่า มีการอ้วนขึ้นช่วงโควิดอย่างเงี้ย ก็เริ่มออกกำลังกายได้แล้ว เริ่มวัดน้ำหนักวัด บี เอ็ม ไอ ได้แล้ว แล้วก็ค่อยๆลดน้ำหนักลงไปนะครับ แล้วก็ สุดท้ายไอ้พวกที่เกิดไขมันเกาะตับเนี่ย การเสียชีวิตของเขาไม่ได้เกิดจากโรคตับเนาะ ส่วนใหญ่เกิดการเสียชีวิตจากภาวะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดสมองขาดเลือด เพราะว่าอะไร เพราะพวกนี้มันมีเบาหวานซ่อนอยู่ มีไขมันในเลือดซ่อนอยู่ มีตัว ตัวเส้นเลือดที่มีปัญหาซ่อนอยู่ แล้วก็ทำให้เกิดภาวะพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ตัว